นี่ครับ กันชน เสียหาย น็อตขาด น็อตตรงนี้ขาด กันชนบี้เลย เบี้ยวเลย ครับ สวัสดีตอนเช้าครับ กับผมช่องบ่าวเนสรถดั้มเมืองโย้ยนะครับ เมื่อคืน ฝนตกหนักครับ ดูต้นไม้ก็ล้ม หลังคาก็เปิด นะครับ เป็นวันที่เสียใจมากครับวันนี้ นะหลังคาเกือบโดนรถครับ เจ้าสิงโตครับ หรือว่าอดีตสมบัติพ่อตา จอดอยู่ข้างบน ยกดำไว้นะครับ ไม่ได้ ไอ้นั่น ลมพัดครับ ลมพายุพัดลงมา ไหลลงไปข้างล่าง นี่ครับ กันชน เสียหาย น็อตขาด น็อตตรงนี้ขาด กันชนบี้เลย เบี้ยวเลย นี่ก็ กรอบป้ายทะเบียนครับ เรียบร้อย อันละไม่ได้ถูกๆ ก็บังฝุ่น บังฝุ่นนี่ คดกลาง คดตั้งแต่ตรงกลางมา ก็ ต้องได้ถอดออก ถอดอย่างเดียว ช่วงล่าง ไม่เป็นไรนะครับ ไม่มีปัญหา ถึงคราวจะเจ็บ <laughs> ดีไม่คว่ำ ดีไม่คว่ำ เปลี่ยนทรงเลย <laughs> เปลี่ยนทรง เป็นทรงเรียบๆ เสียดายมากครับ กันชนนี้ ใช้ไม่ได้แล้ว กันชนใช้ไม่ได้ นี่ บุ่มงอ บังฝุ่นงอตั้งแต่ตรงนี้เลย เกาะป้ายทะเบียน โอ้ย เสียหายเยอะเลย คานหน้าเป็นอะไรไหม คานหน้าไม่เป็นไรนะครับ ปกติดี ก็มีเสียหายแค่ ชุดกันชนหน้านะครับ กรอบป้าย แล้วก็บังฝุ่น แล้วก็ไฟ ตรงนี้ น่าจะไม้นะ ไม้ขึ้นมาตี แตก ไปหนึ่งข้าง แต่มันสามารถเปิดได้นะ ไม่น่ามีปัญหา น่าจะเปิดได้ เปิดไฟหรี่ ปุ๊บ นี่ครับ ออกเหมือนเดิมนะครับ แต่ขอบ กรอบ <laughs> โอเคครับ ยังใช้ได้อยู่
ใช่มือเอา
ใช้ได้อยู่นะครับ แต่ก็อาจจะแสบตาแหละ
ว่า
ต้องหาเงินมาเปลี่ยน <laughs>
อืม
อันนี้เศษแก้ว ลงมาตามเศษแก้ว
ลุยลุยลุยไปเขาเอา ขับรถล้มมาบังล้มเนาะวะ
คันคือได้ไถนาอยู่นี่นะหอยันตะเงอะ
จังเหรอ
เพราะว่าเหล็กค้ำยังอยู่พุ่นเลย
อืม
งาม
เรียกขับมันนะฮะ
งามไส้
ค้ำดำเลย
เออ
ดำยังหยกเรื่อยเรื่อยไปอยู่
เพราะว่าก็บ่ให้เบิ่งว่าดำหยกบ่หยกเห็นตำรวจไล่ไป
ไม่อันนั้นรุดแล้วมันยัง
ว่า
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็
อืม
ไม่มีอะไร จะบอกว่าไม่มีอะไรได้ไง
ทำไว้อันตรายนะ
<laughs> รถพังขนาดนี้
โอ้ยบ่ได้คิด
ครับสำหรับคลิปนี้ก็
เดี๋ยวเห็นรถมานะ
ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ
หยกเออเลย
สวัสดีครับ
ว่า